โอเคก็ต่อครับได้มา3ชิ้นแล้ว4ชิ้นแล้วครับผม4ชิ้นแล้วครับ4ชิ้นแล้วครับเพิ่งหมดไปแค่1,000กว่าเองนะ1,100เองนะ1,100เองนะ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคเสียงมันอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะเพราะพี่เพิ่งตื่นนะเนี่ยเพิ่งตื่นเลยเที่ยงแล้วตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเลย นะครับ โอเควันนี้มันก็มีหมัดใหม่เข้ามาอีกแล้ว วันนั้นถ้าจำไม่ผิดเพิ่งสุ่มหมัดนี้ไปเลยหมัดม่วงอ่ะนี่มันนี่โอ้โหยังใส่ไม่เบื่อเลยอ่ะนี่ต้องเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว ครั้งนี้มันไม่ได้มาเป็นสีม่วงนะครับครั้งนี้มันเป็น สีฟ้ามันน้ำแข็งถ้ามีสีเขียวนี่พี่เท่าไหร่มาตัวแต่ครั้งนี้มันเป็นเอ้ยแต่หมัดนี้มัน spoil มานานแล้วมัน spoil มาก่อนหมัดนี้อีก นะ หมัดน้ำแข็งนี่มัน spoil มาก่อนไอ้หมัดม่วงนี่แต่หมัดม่วงนี่ มันไม่ spoil เลยอะแต่มันมาเลยอะหมัดม่วงคือมันไม่ spoil ล่วงหน้าแต่หมัดน้ำแข็งนี่ spoil นานมากแต่นี่เพิ่งมานะผมมาหลังแล้วโอเคเดี๋ยวนี้มัน จะหมดไปสักกี่เพชรนะฮะพี่มีงบอยู่หมื่น พี่มีเพชรอยู่12,000นะครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ไม่รู้ไปอะนะครับแถมมันจะไม่อะไรเขาบอกอะไรวะมัน บางคนได้บางคนหมดน้อยบางคนหมดเยอะเพราะมันไม่การันตีไง นะฮะ มันไม่การันตีเพชรว่าต้องหมดไปกี่เพชรทุกคนได้หมดคนละกี่เพชรก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้หรือใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเลยมันก็มาในแบบหมัดเดิมนั่นแหละ นะฮะการสุ่มแบบเดิมสุ่มแบบนี้ โอเคเกลือมาก ที่พี่ไปดูมานะบางคน 1,800 บางคน 3,000 บางคน 4,000 เคมันเอาอะไรนะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมกระเป๋าสามารถ รางวัลครบ3ชิ้นสามารถเอาไปแลกเป็นของรางวัลได้นะ ส่วนรางวัลมีอะไรบ้างรางวัลใหญ่ก็โทเค็นนะรางวัลใหญ่แบบว่ารางวัลใหญ่ละ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล่องสมมั้งถ้าจะผิดส่วน นี้ก็เป็นกระทะพี่มีแล้วนี่ไอวอลยังไม่มีนะฮะอันนี้ก็มีแล้ว ส่วนชิ้นอื่นก็กงเกลือๆไปนะครับผม อันนี้พี่มุมเอ้ย อันนี้พี่มีหมดจังว่าเสื้อลัคกี้ โอเคลัคกี้อันนี้ไม่แน่ใจนะโอเค นะฮะสุ่มครั้งละ5เอ้ยสุ่มครั้งละ25แต่5ครั้ง100เพชร โอเค5ครั้งดีกว่า ประเดิมไปเลย5ครั้ง เป้ง นี่ไงโทเค็นออกมาแล้วคือเราไม่ต้องดีใจนะโทเค็นมาครั้งแรกนี่คือไม่ต้องดีใจเลย เพราะมันจะล่อเราไงเดี๋ยวให้ดูนะถ้าจะไม่ผิดเห็นปะรางวัลใหญ่ออกเลย easy easy แต่พี่มีแล้วอันนี้นะครับ มันจะล่อเราก่อนเว้ยเห็นปะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เฮ้ย300แล้ว เป้งเป็นไงล่ะ ต่อที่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 เป้งกระเป๋ามาแล้ว โอ้โหหมดเยอะมาก ชิ้นเดียวเองนะหมดไป500แล้ว อ๋อพอเดคิตันนี่ไงมาแล้วเป็นน่าจะเป็นกล่องสุ่ม เฮ้ย 1,000แล้วคิดดูจะ 1,000 แล้วคุณดู ได้มาแค่2โทเค็น ต้องกดรัวๆเว้ยต้องกดรัวๆเว้ยเกมมันจะให้ไม่ถูกไป2ชิ้นโอ้โห ต้องเคลียร์บ้างละต้องเคลียร์ของบ้างแล้วล่ะ ขอย้ายไป เดี๋ยวนะ อันนี้ว่ะ ย้ายไปยัง กล่องย้ายไปยังนั้นก่อน ส่งไปก่อนเลยส่งไปก่อนเลย M79 นี่พี่ยังไม่มีนะ ส่งไปดูดีกว่าเปิดได้ถาวรบ้าง ส่งไปแล้วนะฮะ ที่เหลือก็ กงเกลือเกลือนี้พี่ไม่แน่ใจเป็นกล่องอะไรแต่ก็ สุ่มไปหมด13ครั้งนี่ไงได้มาอีกแล้วไอ้วอลด้วย1ชิ้น เฮ้ยไม่ใช่ห้องแต่งตัวดิ โอเคก็ต่อครับได้มา3ชิ้นแล้ว4ชิ้นแล้วครับผม4ชิ้นแล้วครับ4ชิ้นแล้วครับเพิ่งหมดไปแค่1,000กว่าเองนะ1,100เองนะ1,100เองนะ ชิ้นที่5ต้องมาละกระทะครับผม ขอไม่เกิน 2,000 หน่อยดิ ไม่เกิน 2,000 หน่อยเพื่อน เจ็บ 2,000 ไหมวะ ว่า 2,000 ได้เลยวะบอลเอที่ผมมีหมดแล้วนี่ว่า ส่งนี้ไปก่อนเลย M79 เดี๋ยวลองไปเปิดดูนะฮะว่ามันจะได้ถาวรหรือเปล่า What ทำไมไม่ได้อะ อ๋อไปครับ โอ้โห เหมือนมีรถเกลือวิ่งผ่านเลยวะ นี่พี่ได้มาอีกแล้ววะเป็นอะไรวะเป็นกระเป๋าแน่ใช่ปะเป็นกระเป๋าหรือเป็นอะไรอ่ะ ขออนุญาตไปดูสักครู่นะฮะเอ้ยส่งไปก่อนดีกว่าส่งไปก่อนดีกว่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะ ไม่ดูละค่อยดูมันเสียเวลากดไปหนึ่งชิ้น อีก500เพชรนะครับมันจะหมื่นมันจะแตกหรือเปล่านะ ลุ้นว่ะเฮ้ย400ละ300ละ เฮ้ย โอ้ อีกหนึ่งครั้ง โอ้โห2,000แล้วนะครับตอนนี้ขอหน่อยเถอะ8ครั้งนี้ ไม่มาเลยวะ จะ 2,000 เอ้ย 2,000 และ 2,000 ถ้วนแล้วตอนนี้ มาโอ้โหอีก3ชิ้นเลยใช่ดูใช่ครั้งนี้คือมันต้องได้ชัวร์เว้ยนี่เป็นไงล่ะได้ชัวร์ใช่ไหมส่งครั้งละหนึ่งดูดิ อีกหนึ่งครั้ง โอ้โห 2,200ป่ะวะโอ้โห 2,200 แล้วครับ 2,300 ครับ 2,400 ครับ 2,500 ครับ 2,500แล้วนะครับ 2,500แล้วนะครับ นี่ถ้าพี่สุ่มจริง5ครั้งวันนี้คือมันได้เยอะนะ ไม่ใช่หมดไปแค่ 2,500 ถ้าไม่เคลียร์นี่คือของมันน่าจะหมดเยอะกว่านี้นะ แค่ชิ้นเดียวเองอ่ะมันไม่ให้อ่ะ กุลัดท่อ โอ้โห โอ้โหโห ถ้าหมด400นี่คือเท่ากับ4เท่ากับ 3,000 เท่ากับ 2,000 เอ้ยเท่ากับ 3,000 นะ 3,100 นะเพราะด้านหลังมัน98ไม่ถึง100นี่ไงผลิตไอ้คิตตันทำไมละเราผลิตคิตตันผลิตคิตตันนั่นแหละ นี่ไง 3,000 ถ้วนแล้วครับ ไม่มีแรงคุยแล้วว่ะเฮ้ย ขอเลยเถอะ7 ครั้งโอ้โห โอ้โหขอริมขอนะฮะ ไม่ไหวปะ ไม่ไหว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  โอ้โห ต่อครับ 3,000เลย 3,200 3,300 3,000 3,400แล้วนะฮะ 3,400แล้วคิดดู เฮ้ยมันเกลือไป บางครั้งมันก็เกลือไปเว้ย 4,000 นะขอดูว่า 4,000 มันจะได้หรือเปล่า นี่ไง 3,000 เท่าไหร่วะ 3,600 3,600 3,700 อ่ะคนดู นะ ก็ดูเอานะครับถ้าใครอยากสุ่มนะครับขอสุ่มห้องแต่งตัวหมด 3,600 นะฮะ โอ้ยอยู่กู ได้หมดเลย อันนี้พี่มีแล้ว อันนี้พี่มีและอันนี้พี่มี ยังไม่มี ยังไม่มีอันนี้ ไม่อยากได้ไม่อยากมีเลยเหมือนกัน <laughs> โอ้โหมันเยอะเกินนะฮะ น่าจะเป็นกล่องศพเว้ยพี่ก็ส่งมาสักเกลือนเลย สวยนะกล่องศพ กับอันนี้ ใช้นี่ดีกว่า แล้วก็หมัดน้ำแข็ง อันนี้พี่มีแล้วกระทะ มันมีไอวอลด้วยดิใช่ปะ ไอวอลพี่มีแล้วแล้วพี่จะส่งมาทำไมวะ นี่นะฮะแถมสีม่วงด้วยนะไม่ใช่สีทองนะสีทองเนี่ยอันนี้คือ อันนี้ถ้าไม่ผิดมาไซตามะนี่น่าจะไม่กลับมาแล้วมั้งนะครับ สำหรับแค่นี้ก็ นี่ไงเสียงมันจะเปลี่ยนอะไรวะขอดูว่าฟังมาเลย เห็นปะดูเสียงนี้นะ อุ้ย ดูเสียงนี้ โอ้โหเสียงนี้ทะลุ เสียงนี้สวยเสียงนี้พอจริงเปล่าไม่รู้แล้วก็อะไรอีกวะที่พี่สุ่มมาเมื่อกี้อ๋อกล่อง มันลุ้นกันดีกว่านะฮะเพราะมันจะได้ถาวรทุกคน อย่ารีบอย่ารีบไปกล่อง สองกล่องไม่ได้หรอกกล่องสุ่มสมมติไอ้กล่องไอ้นี่ ห้ากล่องก่อนไอ้สามกล่องแล้วก็เข้าไปนะฮะโอเคไม่ได้ถาวร เปงถาวรไม่มานะกระบอกชิบหาย มันน้ำแข็งมันดูไม่ชัดนะแต่เดี๋ยวขอ ไปแต่งตัวให้เข้ากับสถานการณ์ก่อนกันไม่ใช่สถานการณ์แต่งตัวให้เข้ากับหมัดก่อนละกันนะฮะดี กลมกลืนเลยว่ะไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นหมัดเลย นะฮะไปเปลี่ยนเป็นตัวดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันในโซนเนาะนะครับ ในโซนน่าจะเห็นชัดอยู่ เอาแล้วมันคืออะไรวะนั่นอ๋อ โอเคในโซนที่เห็นชัดนะ ซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆ เป็นเหมือนมันเหมือนกับเป็นแสงนะเหมือนดูดีๆมันเป็นกรงเล็บของกรงเล็บที่ไหนล่ะกรงเล็บของไอ คอบราแต่นี่มันเป็น เหมือนแบบว่าแต่สวยว่าอันนี้มันสวยกว่าสีม่วงมันเหมือนกับเอฟเฟกต์มัน แล้วก็ด้านหน้ามันเป็นวงกลมด้านหน้า สวยว่ะเฮ้ย นี่สวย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 โอเคก็คุ้มอยู่แหละบางคนก็หมดน้อยบางคนก็หมดเยอะนะครับ แต่ส่วนพี่หมดเยอะ 3,000 3,600 3,600คิดดูเอานะฮะดูก่อนสุ่มแล้วกันนะครับผม บางคนก็ หมดเยอะบางคนก็หมดน้อยก็ลองสุ่มดูแล้วกันนะฮะแต่ที่แน่ๆก็ต้องเตรียมไปด้วย 2,000 อัพอะนะครับ 2,000 นี่น่าจะได้อยู่ละ พี่ไม่ดูมีดวงเลยเว้ยวันนี้น่าจะหมดไปกับการสุ่มเว็บสุ่มเพชรไปหมดแล้ว นะฮะ โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับ ส่วนนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแบบเท่ๆเลยละกัน จุ๊บๆครับผมบ๊ายบายฮะ